เอาละครับไปแข่งขันต่อนะครับในรอบของถังแตกครับ
นี่ ถังแตก
รองเท้านักเรียนฟรีบัส สวมสบายสไตล์ฟรีบัส แว็กซี่นวัตกรรมใหม่แห่งการเคลือบเงาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุทุกชนิด สะดวกสะอาดสดใสเงางามด้วยแว็กซี่ทิชชู่แว็ก ยูโรคัสตาร์ดเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา สะดวกอร่อยทุกเวลา อบอุ่นเคียงคู่คุณภาพกับชุดเครื่องนอนซาติน ซื้อทุกครั้งย้ำโซเล็กซ์โซเล็กซ์กุญแจคุณภาพมาตรฐานผู้นำด้านระบบ master key รายแรก มั่นใจด้วยระบบล็อกลูกปืน มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวพกพาทาถูด้วยยาหม่องตราถ้วยทอง เนชั่นแมนผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาชุดกีฬาและอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บเนชั่นแมนมีครบเครื่องเรื่องกีฬา Smooth E Cream ลดเลือนริ้วรอย เพื่อผิวขาวเนียนใสอย่างมั่นใจ แป้งเด็กและแชมพูเด็กน่ารัก เราคือไทย กรุงธนคอมเพล็กซ์สวรรค์บันเทิงครบวงจรศูนย์รวมตลกดังย่านฝั่งธนบริหารงานโดยจันยาสายพรชัย เครื่องเสียงมัลติเทคชุด home theater สุดยอดพลังเสียงสัมผัสทุกอารมณ์มัลติเทค ผลิตภัณฑ์กุลิโกะป๊อกกี้สำหรับทุกคนในครอบครัว กระติกน้ำสแตนเลสสุญญากาศนิโก้เก็บน้ำร้อนและเย็นได้นานตลอดวันกระติกน้ำสแตนเลสสุญญากาศนิโก้ ยาฟอร่าสำหรับสตรีประจำเดือนไม่ปกติเป็นยาฟอกเลือดชนิดแคปซูล ที่นอนเซอร์ต้าเพอร์เฟกต์สลีปเปอร์ระบบสปริงปรับรับตามสรีระหลับสบายไม่นับแกะ คุณจ่ายค่าล่วงเวลาให้สุขภาพบ้างหรือเปล่า Blackmores วิตามินไบโอซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมจากประเทศออสเตรเลีย มันฝรั่งแผ่นกรอบกรอบชนะที่แผ่นแน่นที่รส แอนนามารี Whitening Lotion fruit yogurt เอส พี เอฟ สิบห้า สูตรพิเศษด้วยสารสกัดจาก fruit โยเกิร์ตเพื่อผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น นิตยสารแก้จนนิตยสารสำหรับคนรวยรายต่อไปวางแผงทุกวันที่หนึ่งของเดือน เครื่องปรุงแต่งรสอาหารรสหนึ่งหนึ่งเดียวที่ปรุงอร่อยสนับสนุนเงินรางวัล
เปิดเจอถังแตกติดกันสี่ถังนะครับ
ติดกันสี่ถังนะคะรสหนึ่งหนึ่งเดียวที่ปรุงอร่อย The Best of Taste จะมอบรางวัลพิเศษให้
หนึ่งแสนครับ
หนึ่งแสนนะคะ เปิดเจอรสหนึ่งไปเรื่อยๆป้ายโรงเรียนค่ะสะสม
อ่าปลอดภัยกว่านะครับไปได้ครับมาเลยครับอะไรดีมาเลย รถแดงรถแดง หาถังแตกอย่างเดียวครับถังแตกอย่างเดียวหนึ่งแสนเลยนะครับ
ฟลอร่าค่ะยาฟอกเลือดสตรีฟลอ ร่า
ต้องเป็นถังแตกเท่านั้นนะครับถังแตก อีกสองถังครับแสนหนึ่งไปต่อไปมาเลยป๊อปปอบครับถ้าเป็นถังแตกนะครับสามถังเลยนะครับถังแตก อีกถังเดียวครับหนึ่งแสนนะครับอีกถังเดียว อะไรดี
แบล็กมอร์ไบโอซีของแบล็กมอร์ค่ะ
อ้าวเปิดที่เหลือ
กุลิโกป๊อกกี้
เป็นรถหนึ่ง
เครื่องเสียงมัลติเทคชุด home theater
รถหนึ่ง
แอนนามารี Whitening Fruit Yogurt Body Lotion
รถหนึ่ง
กระติกน้ำเซเลสุญญากาศนิโก้
รถหนึ่ง
ยาหมองตราถ้วยทอง
รถหนึ่งอีกโอ้ยได้ลุ้นแล้วครับ
เนชั่นแมนมีครบเครื่องเรื่องกีฬาค่ะ
รถหนึ่ง
สมูทอีครีมลดเลือนริ้วรอยและแผลเป็นอย่างมั่นใจ
รถหนึ่ง โอ้โหเอาละครับมาทางด้านนี้
ไปไหน
ถ้าเป็นถังแตกหนึ่งแสนเลยนะครับเป็น
อ้าวที่นอนเซอร์ต้าหลับสบายไม่นับแกะค่ะ
ออกมาเป็นรถหนึ่งโอ้โหเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองครับตอนนี้
นะ อ้าวสะสมไว้ตอนนี้หนึ่งแสน
หนึ่งแสน